สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกมปลูกสวนในอัปเดตเซนสองใช่ครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันในอีเวนต์เซน Corrupted อันใหม่ของเรากันนะครับผม เนื่องจากว่าอันที่แล้วกูนั้นเกลือเกินไปนะฮะรับไม่ได้จริงๆเลย เกลือขนาดไหนไม่อยากจะบอกสุ่ม seed pack อะแบบเลย maple apple ไปเจ็ดรอบแบบแบบโอ้โห กูนี่แทบบ้าตาย โอเคนะผมส่วนเนื้อหาในคลิปนี้นะ ผมก็ได้ไปเจอวิธีปั๊มกล่องมานะคุณผู้ชมนะ โอ้โห แม่งปั๊มได้เยอะจริงบอกเลย ส่วนในช่วงแรกนะผมนะมันก็จะเอ่อค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไรนะลำบากหน่อยแล้วกันเออเพราะว่ามันต้องหานี่ นี่เลยเราจะต้องมีตัวโคโดมะทันคิวแล้วก็ Corrupted โคโดมะซึ่งอี Corrupted โคโดมะนี่แม่งหาโคตรยากเอ่อที่จริงมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นโอกาสออกตั้ง สี่เปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่ากลางๆแล้วกันเลยนะเอาเป็นว่าถ้าคุณผู้ชมได้สองตัวนี้มาแล้วนี่นะ มันก็จะทำการปั๊มได้ดีเลยเนี่ยเอ้ยก่อนไปดูเดี๋ยวพาไปดูต้น maple apple ผมก่อนชูบโหลด นี่ต้นโคตรใหญ่กูปลูกขุดปลูกขุดเป็นสิบรอบกว่าจะได้ต้นใหญ่ขนาดนี้ โอเคครับ ภารกิจของเราในคลิปนี้คือตามหาต้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นคือต้นข้างหลังนั่นเองเขาเรียกว่าอะไรนะ Tranquil Blossom เออ ต้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหาโคตรยากเลย ผมโดนมันกวนประสาทไปหลายรอบแล้วแบบว่าจวนจะได้แล้วแต่ก็ไม่ได้สักทีแม่งเลยไปโดนอันกากก่อนตลอด โอเคครับ ส่วนวิธีปั๊มนะฮะก็อย่างที่ผมบอกไปในช่วงแรกเลยคือเอาตัวโคโดมะมาอย่างละคู่นะ หรือสองคู่ก็ได้เพื่อความติดเยอะ หรือถ้าใครมีสามคู่ก็ยิ่งดี แต่ผมมีแค่นี้ กด E ค้าง นี่นี่มันติดแล้ว ติด corrupt คูณสองคูณสาม โอเคครับผม เดี๋ยวผมขอไปทำการฟาร์มสัก ยี่สิบ กล่องกันนะ เดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูว่าทุกๆ ยี่สิบ กล่องเนี่ยเราจะมีโอกาสได้ไอ้ Tranquil Blossom นั่นกี่เปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะไม่ได้เลยก็ได้ แต่พวกกูเปิดมาจะร้อยกล่องแล้วยังไม่ได้สักทีเนี่ย ไว้เจอกันตอนได้แล้ว ยี่สิบ กล่อง เอาละครับผม ตอนนี้เราก็ได้ทำการเอ่อไปฟาร์ม seed pack มา เฮ้ย ไม่ใช่ seed pack สิ ฟาร์มกล่องสุ่มมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะสังเกตได้ว่าผมนั้นฟาร์มมาทั้งหมด หนึ่งร้อยหก กล่องนะฮะ จากตอนแรกที่บอกว่า ยี่สิบ กล่องเดี๋ยวเอามาเปิดให้ดู ตอนนี้กูเลยมาตั้งกี่เท่าเนี่ย โอ้โห ยูโรอยู่ไหนวะ ใครครับเนี่ย ทำไมจนจังเลย
เว้ย
โอเคคุณผู้ชม ผมมีทั้งหมด หนึ่งร้อยหก กล่อง เริ่มสุ่มเลยไหม สุ่มเลยป่ะ สุ่มเลยป่ะยูโร สุ่มเลยแชร์จอให้ดูเลยอ่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลง ดูซิว่ากูจะได้ดอกไม้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า ไปเลย skip เออหือ เกลือ เปิดมา uncommon เลยว่ะ อือหือ
เฮ้ย เกือบได้
ค่ะ เพื่อคอนเทนต์
พี่ได้แล้ว
Yes
สามสิบเก้าเก้า
kitsune อ่ะอุ้ยสัตว์เอ้ย
โอ้ยนั่นไง
ได้แล้วล่ะยังไงก็ได้เฮ้ย
โอ้ย
แม่ง
เฮียรอบสอง
โอ้โหคุ้มไหมเนี่ยร้อยกล่อง
แต่หมดละ <laughs> แต่อันเดียวเอง
กูเปิดร้านขายแมวเลยเนี่ย
เอาละเอา
ได้ไหมเนี่ยเอ้ย
โอ้ย ออก ของเก่าสุดท้าย
กล่องสุดท้ายเอาต้นพิษมาติกมาให้กูดิขอบคุณ
<laughs> อะไรเอาสองกล่องสุดท้ายเฉย
คุณผู้ชมสำเร็จแล้วปรบมือทันคิวบอสซัมอุ้ยสวยงามสวยงามไปยูโรเรามาลองปลูกกันดีกว่าย้ายสวนก่อน
เดี๋ยวอะไรดิ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคอยดูมันมันจะโตต่อหน้าต่อตานะคอยดูนะเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูตรงนี้นะเนี่ยเดี๋ยวสามสองยี่เล่นมายากลนี่ดูปุ๊บ
อะไรดิ
โอ้ยได้ต้นสีแดงกากสัตว์เฮ้ยทำไมมันไม่เป็นเหมือนต้นตรงกลางอะโอ้ยูโรพี่ได้ต้นไม้พิการ
อุตส่าห์ได้ของดี
โอ้ยกูไปขุดปลูกใหม่แป๊บแม่งรับไม่ได้อย่างแรงโอเคครับคุณผู้ชมครับคือตอนนี้เสียงอาจจะสะท้อนอยู่นะเพราะว่าผมไม่ได้ใส่หูฟังนะฮะเนื่องจากว่ากูนั้นขี้เกียจใส่อันที่จริงเสียงผมมันไม่สะท้อนหรอกจ้าพี่มีอะไรให้ดู
อะไร
นี่แหละครับสิ่งที่น่าชื่นใจที่สุดหลังจากที่ได้มันมาโอ้โหนี่เรามีเอ่อฟอสซิลไลท์ยักษ์นะฮะเรามีต้น Tranquil Blossom ยักษ์เรามี maple apple ยักษ์นะฮะแล้วเราก็มี bone blossom ยักษ์นะฮะโอ้โหกู
ในบนบนซอมบี้
bone blossom อีกสวนหนึ่งโอเคครับมีประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ไปเดี๋ยวผมขอไปฟาร์มเพิ่มก่อนอีกสักร้อยกล่องไปแล้วเจอกันครับบ๊ายบายคนดูเร็ว
บ๊ายบายค่ะที่รักค่ะ
เอาดีๆดิ
โอ้ยบ๊ายบายนะครับคุณดูเอาไว้เจอกัน